สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่อยากมีลมหายใจที่หอมสดชื่นค่ะ แล้วก็ฟันที่ขาวขึ้นนะคะ ต้องลองตัวนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะ กับยาสีฟันบาบูเคลียค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยขจัดกลิ่นปากได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมนะคะ ของสมุนไพรถึง 10 ชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิมเสนนะคะ การบูรแล้วก็สะเดาอินเดียนะคะ รวมถึงยังมีเยื่อไผ่อีกด้วยค่ะ ที่จะช่วยขจัดกลิ่นปากนะคะ แล้วก็ทำให้มีลมหายใจที่หอมสดชื่นยิ่งขึ้นค่ะ และตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดออกตามไรฟันนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเหงือกค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ ก็จะช่วยขจัดหินปูนนะคะ แล้วก็ทำให้ฟันขาวขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะยังทำให้ฟันและเหงือกของเรานะคะ แข็งแรงยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ช่วยขจัดคราบบุหรี่แล้วก็คราบกาแฟนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันฟันผุด้วยค่ะ ราคานะคะก็เพียง 390 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่าใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะคะ เพราะว่าหลอดของเขาค่ะใหญ่มากๆนะคะ เวลาใช้ค่ะก็บีบออกมาเท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องบีบออกมาเยอะค่ะ เพราะว่าฟองของเขานะคะ เยอะมากจริงๆค่ะ และช่วงโควิดแบบนี้นะคะบาบูเคลียค่ะเขาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยนะคะ ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งลดค่ะ ราคานะคะก็ตาม rate ด้านล่างนี้เลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆค่ะ เพราะว่าบาบูเคลียนะคะ ช่วยขจัดปัญหาเกี่ยวกับช่องปากได้จริงๆค่ะ ใครนะคะที่อยากมีลมหายใจที่หอมสดชื่นค่ะ ก็รีบไปซื้อมาใช้กันเลยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับยาสีฟันบาบูเคลียค่ะ